สวัสดีค่ะหมูแดงนะคะ วันนี้นะคะหมูแดงก็จะพาทุกคนมาแต่งในลุคนี้เลยค่ะทุกคน เป็นลุคที่หมูแดงแต่งประจำนะคะ แล้วก็เป็นลุคที่สามารถแต่งไปได้ทุกงานทุกโอกาสเลย แล้วก็แต่งได้ทุก season ด้วยนะคะ เป็นลุค everyday ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแต่งง่ายมากๆ แล้วก็ลุคนี้นะคะหมูแดงจะแต่งโทนแบบที่ว่าไม่ได้ลงหนามากจนเกินไป มันก็จะได้เป็นแนวแบบงานผิวงาน skin ด้วยนะคะ ก็ลุคนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครพร้อมที่จะไปแต่งตามกันแล้วก็เชิญชมได้เลยค่ะ อันดับแรกที่แดงจะเริ่มก่อนลงแต่งหน้านะคะแดงจะขอใช้เป็นตัวน้ำแร่นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เป็นของ Eucerin Hyaluron Surface Mist Spray นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะ บำรุงหน้านะคะ อันนี้แดงจะฉีดเข้าหน้าก่อน เพื่อเป็นการเตรียมผิวไปอีกรอบหนึ่ง คือแดงลง skincare ไปเรียบร้อยแล้วแหละ ก็ยังมีความแบบหน้าแห้งอยู่นิดหน่อยนะ เพราะว่าอยู่หน้าไฟเนาะต่อมานะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนสำคัญ ไม่ว่าเราจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าเราก็ต้องทานะ ตื่นมายังไงเราก็ต้องทานะคะ ก็คือครีมกันแดดนั่นเอง วันนี้แดงใช้ครีมกันแดดของ Innisfree นะคะ เป็นตัว SPF 50 PA บวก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 นะคะ 4 บวกเลยตัวนี้ คือแดงจะใช้ตัวเนี้ยเป็นประจำเพราะว่าหน้ามันไม่มันดี หน้าไม่เยิ้มดีนะคะ ต่อมาแดงจะเริ่มลงรองพื้นนะคะ วันนี้รองพื้นที่แดงใช้จะเป็นของ Olay นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตร 24 ชั่วโมงนะ มันช่วยในเรื่องของคุมมันแล้วก็ติดทนนานนะคะ ตัวนี้แดงใช้แล้วว่าหน้าไม่มันนะ แล้วก็จะบีบมันออกมานะคะ นี่ก็คือแดงบีบไปบ้างแล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยออกเนาะ เราก็จะวนมันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็อย่าเลือกสีผิดล่ะ เลือกสีผิดนี่คือชีวิตเปลี่ยนเลย เราจะไม่ลงหนามากนะ เพราะว่าวันนี้เราอยากได้ลุคแบบใสๆหน่อย เราจะใช้ฟองน้ำช่วยนะคะ นี่นะคะก็คือความแตกต่างระหว่างข้างที่ยังไม่ทากับข้างที่ทาแล้วนะคะ ข้างนี้ก็คือทาแล้ว ข้างนี้ก็คือยังไม่ทานะ แต่ว่ามันจะมีพวกรอยสิวนิดนึงนะคะ ที่อยากจะใช้รองพื้นเนี่ยแหละ ช่วยเบนอีกรอบนึง ช่วยปกปิดหน่อย แล้วก็มันจะมีใต้ตาเนาะ ก็อีกสักรอบนึงแทบลงไปค่ะ โอเค ต่อมามันก็จะลงข้างที่เหลือให้เสร็จนะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทาคอด้วยนะ คอจะได้ไม่ลอยนะคะ คือมันอาจจะมีรอยแดงเดี๋ยวรอยแดงเนี่ยมันจะหายไปเองคิดว่านะ เวลาล้างหน้าแล้วรอยแดงมันชอบขึ้น ต่อมานะคะแดงจะมาเริ่มแต่งตากัน วันนี้แดงจะใช้เป็นของ NYX Rock Hope นะคะแดงจำสีไม่ได้ว่าเป็นสีเบอร์อะไรนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นโทนแบบโทนนูชมพูอะไรเงี้ย วันนี้เราก็จะเริ่มกันที่สีชมพูอ่อนนี้ก่อนเลย เริ่มกันที่สีนี้ก่อนนะคะ สีอ่อนก่อน เราจะทาทั่วเปลือกตาเลย ขอใช้เป็นมือนะ แล้วก็ ลงให้ทั่วเปลือกตา ต่อมานะแดงจะใช้สีชมพูอันนี้ เราจะทาแค่ครึ่งตานะคะ จะไม่ถึงหัวตานะ ครึ่งตาตั้งแต่ตรงนี้มาถึงหางตาเลย แล้วก็ทาบริเวณขอบตาล่างด้วย ขอบตานี้ทาตั้งแต่แบบหัวตาเลยนะ เราก็จะมีความตาแบบช้ำๆช้ำๆหน่อย เดี๋ยวเราจะลงสีขาวอีกรอบนึง เพราะงั้นยังไม่ต้องไปกังวลนะ ว่ามันจะเข้มเกินหรือมันจะดูแบบโทรมอะไรเงี้ย ยังไม่ต้องกลัวตรงนั้นนะคะ ต่อมานะ นางก็จะลงเป็นสีเข้มอีกหนึ่ง step นะคะ ก็จะเป็นสีนี้ อันนี้มันจะมี shimmer หน่อยๆด้วยนะคะ อันนี้เราจะลงตรงช่วงกลางตานะคะ แค่กลางตาจุดเดียว แล้วก็ช่วงตรงหางตาตรงนี้ ตั้งแต่หางตามาถึงตรงกลางตานะ เราก็จะได้ตาแบบโปนๆหน่อยนะ ต่อมานะคะ วันนี้แดงอาจจะไม่ใช้ที่เขียนตามาเขียนนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นสีนี้ใน palette ของ NYX เลย มาเขียนตาขอบตาบนนะคะ เพื่อให้ตามันคมขึ้น จะใช้เป็นพู่กันนะ เขียนตั้งแต่หัวตาเลยนะคะ เราดูมีความตาโตขึ้นมาแล้ว แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ เรากลับมาใช้สีเดิม ก็คือสีนี้ สีอ่อนที่สุด มันจะมีความเป็น shimmer นิดๆด้วยนะ ใช้นิ้วที่ยังไม่ได้แตะสีนะคะ เราจะมาลงตรงช่วงหัวตานะ ทั้งหัวตาบนแล้วก็หัวตาล่างนะคะ อย่าลืมทำ dolly eye ด้วยนะ เราก็จะได้ตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งตาข้างนี้ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเจอกันขั้นตอนต่อไปเนาะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับงานตาเนาะ จะดูเป็นช้ำๆหน่อยนะคะ แต่อันเนี้ยคือตาเราจะดูชัดขึ้นนะคะ ดูแบบว่าดูมีมิติมากขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะดัดขนตากันสักหน่อยนะ ได้ยินเสียงคนตำข้าวไหม มีคนทำกับข้าวอยู่มั้ง ทำอะไรสักอย่าง ต่อมานะคะ เราจะมาปัดมาสคาร่ากันนะ ก็วันนี้แดงจะใช้เป็นมาสคาร่าเขียวนะคะ อันนี้คือแดงก็จำชื่อเขาไม่ได้อีกเช่นเคยนะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ เป็นมาสคาร่าสีเขียว ปัดขนตาล่างด้วยนะ ต่อมานะคะ เราจะเริ่มเขียนคิ้วกันนะ วันนี้แดงจะใช้เป็นของ Sivanna Color นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ เราจะเริ่มจากการวาดโค้งนะ อันนี้คืออย่าลงมือหนักเกินไปนะ เพราะว่าถ้าลงมือหนักเกินไปเนี่ย ก็คือสีแบบเข้มมากนะคะ ต่อมาเราจะใช้อีกด้านหนึ่งของดินสอที่มันเป็นหัวแปรงนะคะ มาเบนสีคิ้ว อันนี้มันจะไม่ปัดมาสคาร่าคิ้วนะ หรือปัดดี ไม่ปัดก็ได้มั้ง คือถ้าใครขนคิ้วยาวก็ปัดสักหน่อยก็ได้นะ เพื่อที่แบบมันจะได้ดูเป็นธรรมชาติอะแต่ของดามันไม่ค่อยมีขนคิ้ว ขนคิ้วแบบน้อยมาก คือมันไม่เชิงว่าน้อย มันสั้นอยู่เลยไม่อยากปัด แต่ใครจะปัดก็ได้แล้วแต่เลย ต่อมานะคะแดงจะมาลงงานแก้มกันนะคะ ก็ตอนนี้เราได้ตากับคิ้วแล้วเรียบร้อยเนาะแดงกำลังลังเลใจอยู่ว่าแดงจะใช้งานแก้มของ 4U2 หรือจะใช้เป็นของซิวนาดี อยากได้เป็นโทนแบบบางๆหน่อย งั้นเอาเป็นของ 4U2 ละกันนะ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อครีมนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ C1 นะคะ จะเป็นเนื้อแบบเนื้อครีมอะเพราะงั้นเราจะต้องแบบเล็งนิดนึง แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าจะจิกหลายสีมากเลย ป้ายลงไปค่ะ หูยสีสวยสีน่ารักมากเลย ไม่ต้องป้ายเยอะมากนะ แล้วแดงก็จะใช้แปรงในการช่วยเบลนหน่อย เราจะปัดไม่เลยปลายจมูกนะ เพราะถ้าปัดเลยปลายจมูกเนี่ย หน้ามันจะดูใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราลงปลายจมูกนิดนึงนะคะ อันนี้แดงจะไม่ไฮไลท์ดั้งนะ เพราะว่าแดงมีดั้งอยู่แล้ว ต่อมานะคะ เราจะมาทำ contour ก่อน แล้วก็ค่อยลงงานปากนะ contour นะคะแดงจะใช้เป็นของ Sivanna Color อีกเช่นเดิมนะคะ อันนี้จะเป็น palette 03 นะคะ นี่เลย ใช้สีนี้ แตะนิดๆพอประมาณ ไม่ต้องเยอะ เพราะสีเขาเข้มติดทนดีมากนะจ๊ะ อ่ะโอเค เราได้กรอบหน้าแล้วนะคะ เรียบร้อย ต่อมานะคะ เราก็จะมาลงงานปากกันนะทุกคน งานปากวันนี้ก็คือแดงยัง love ของจากประเทศจีนอยู่นะคะ อันนี้แดงก็ยังอ่านชื่อเขาไม่ออกอยู่ดีนะ ก็คือเป็นแบรนด์ของนี้นะคะ แคปพูนวินิหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะคะแดงก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่าสีเนี้ยแดงใช้เบอร์06 เป็นสีที่แบบสวยอะ่ะ นี่จะสวอตให้ดูข้างนี้ เนี่ยมาเป็นเบอร์แบบสีคือมันแบบชัดอะแล้วมันก็ติดค่อนข้างทนด้วยนะ ถ้าทาเยอะๆก็คือติดค่อนข้างทน แล้วมันเป็นลิปกลอสนะคะ เป็นลิปแบบเนื้อกระจก มันจะมีความแดงแบบแดงชมพูอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แดงจ๋า ไม่ได้แดงปี๊ดป๊าดอะไรขนาดนั้นนะ คือลงปากแล้วคือสวยมาก ช่วงนี้ก็เลยจะชอบสีนี้เป็นพิเศษ ทาบ่อยเป็นพิเศษ คืออันนี้คือมันเป็นลิปแบบเนื้อก๊อตเป็นความแบบมีความมันวาวใช่ไหมแต่ว่าคือใช้นิ้วอะทาไปเรื่อยๆอะมันจะกลายเป็นแบบสี matte อะทุกคนกลายเป็นแบบสีเหมือนสีปากเราเลยอะซึ่งเป็นสีสวยมาก นี่นะคะก็คือลุคที่เราแต่งกันได้ในวันนี้นะ เดี๋ยวเราไป finish look กันค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคที่หมูแดงเพิ่งแต่งไปนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้หมูแดงด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากที่จะให้หมูแดงทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้เลย แล้วก็วันนี้นะคะหมูแดงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยละกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายนะ